ตอนที่ยี่สิบเจ็ด ทำให้รู้ เช้าวันใหม่ ณัชชาตื่นขึ้นมาทำแซนด์วิชและน้ำส้มคั้นสดเตรียมไว้ให้กับร่างบางที่กำลังอาบน้ำในห้องน้ำ คุณเชอ มาทานแซนด์วิชก่อนสิ บีมทำไว้ให้แล้ว ร่างบางไม่พูดอะไร เธอเดินเข้าไปนั่งที่โต๊ะอาหาร พร้อมหยิบแซนด์วิชขึ้นมางับคำหนึ่ง ยืนมองทำไมคะ ไม่กินเหรอ ร่างบางถามร่างสูงที่ยืนเท้าขอบโต๊ะมองเธออยู่ กินค่ะ แต่อยากมองคุณเชอกินก่อนไง อยากมองนานๆ เดี๋ยวไปส่งฉันที่บ้านด้วยนะ พรุ่งนี้ต้องไปทำงานแล้ว ของใช้ทุกอย่างอยู่ที่คอนโด ยายไอตาคงเก็บไปไว้ที่บ้านหมดแล้ว พอพูดถึงคอนโดของตัวเอง เชอเอมก็มีอาการเศร้าลง ก็ใครจะคิดล่ะ ว่าตอนนั้นจะขาดสติตัดสินใจประกาศขายออกไปแบบนั้น เพราะอยากจะหนีคนคนนี้คนเดียว สุดท้ายก็หนีไม่พ้น นึกเสียดายว่าไม่น่าวู่วามเพราะอารมณ์โกรธ จนต้องขายคอนโดทิ้งเลย ไหนจะความสะดวกสบายในการไปทำงาน ไหนจะความเป็นส่วนตัว ได้ค่ะ แต่ก่อนกลับบีมขอพาคุณไปที่ที่หนึ่งก่อนนะคะ แล้วคุณค่อยตัดสินใจอีกทีว่าจะให้บีมไปส่งที่บ้านไหม ณัชชาขับรถหรูเข้ามายังที่จอดรถของ เจ อาร์ เค ทู คอนโด เชอเอมมองอย่างไม่เข้าใจ พามาที่นี่อีกทำไมคะ ตามบีมมาก่อนนะคะ ร่างบางจำใจเดินตามหลังร่างสูงที่จูงมือเธอเข้าไปในลิฟต์ และพาไปยังชั้นห้องที่ร่างบางเคยอยู่ ร่างบางตกใจเมื่อประตูได้เปิดออก เธอก้าวเข้ามาในห้องอย่างเหม่อลอย สายตาค่อยๆกวาดมองรอบๆห้อง ทุกๆอย่างยังคงเหมือนเดิม อธิบายให้เอมฟังหน่อยสิคะ ว่ามันคืออะไร คือบีมเป็นคนซื้อไว้เอง คุณเชอกลับมาอยู่ที่นี่เหมือนเดิมนะคะ ทุกๆอย่างมันยังคงเป็นของคุณเหมือนเดิม ไว้เชอจะหาเงินมาจ่ายให้บีมนะ บีมไม่ได้ต้องการเงินหรอกค่ะ แค่คุณเชอกลับมาอยู่ที่นี่บีมก็ดีใจแล้ว จ้า พ่อบุญทุ่ม คิดจะซื้อใจลบล้างความผิดหรอ บอกเลยว่ายังไม่ใจอ่อนหรอกนะ อย่าเข้าใจบีมผิดสิคะ ที่บีมทำไม่ได้หวังผลแบบนั้นสักหน่อย ณัชชามีสีหน้าที่หงอยไปอย่างเห็นได้ชัด จนเชอเอมรู้สึกผิด มีสิทธิ์น้อยเชอเหรอคะ <laughs> ไม่ค่ะ บีมไม่ได้น้อยเลยจริงๆนะ เชอเอมมองร่างสูงอย่างเอ็นดูก่อนจะเขย่งเท้าจุ๊บเข้าที่แก้มไปทีหนึ่ง ถือว่านี่เป็นรางวัลแทนคำขอบคุณนะคะ ไฮ พี่หวาน ร่างบางเคาะประตูก่อนจะผลักเข้าไป เธอเดินเข้าไปกอดทักทายน้ำหวานผู้จัดการส่วนตัวด้วยความดีใจและคิดถึง ว้าย ลูกสาว มาแล้ว มามานั่งก่อนจะได้เคลียร์เป็นเรื่องๆไป เชอเอมอ่านรายละเอียดของเอกสารที่ผ่านมาทั้งหมด ก่อนจะเกิดคำถามมากมายในหัว อีกทั้งน้ำหวานยังเอาเช็คที่เธอเซ็นให้สิบล้านบาทมาคืน นี่มันเกิดอะไรขึ้น พี่หวานคะ งานที่เอมยกเลิกไป เขาไม่ปรับเอมสักบาทเลยเหรอคะ ไม่เลยจ้ะ อย่าเพิ่งงง เดี๋ยวพี่จะค่อยๆอธิบายให้ฟังนะ อย่างแรก บางงานพี่ก็หาคนไปรับงานแทนเอม แล้วยอมให้เขาลดค่าตัวเอา ซึ่งลูกค้าก็แฮปปี้ ส่วนอีกทาง งานบางเจ้าที่เขาไม่ยอมเปลี่ยนตัวไปคนอื่นน่ะ คุณบีมเขาขออาสาไปเจรจาเอง ซึ่งเขาก็คุยแบบนักธุรกิจ ประมาณว่ามีข้อแลกเปลี่ยนให้ ยิ่งทางนั้นรู้ว่าเขาคือประธานคนใหม่ของ เจ อาร์ เค Group แล้วก็นะ แทบจะถวายตัวให้เลยแหละ ความจริงถ้าทางนั้นไม่ยอม คุณบีมเขาขอที่จะจ่ายแทนเอมทุกบาททุกสตางค์ ถวายตัวงั้นเหรอคะ ใครคะ ผู้หญิงหรือเปล่า กล้ายุ่งกับบีมเหรอ ใจเย็น พี่ไปกับคุณบีมด้วยทุกครั้ง หายห่วงค่ะลูกสาว ว่าแต่ห่วงเขาขนาดนี้คืนดีกันแล้วใช่ไหม ก็ดีมั้งคะ อยู่ในช่วงทดสอบความอดทน เอมให้เขาพิสูจน์ตัวเองอยู่ อย่าเล่นตัวมากล่ะ คนดีๆ ได้รักเรามากขนาดนี้ อย่าปล่อยให้หลุดมือไป พี่เตือนแล้วนะ วันแรกของการกลับมาทำงานของเชอเอม เป็นกระแสและการเฝ้าคอยของเหล่าแฟนคลับเป็นจำนวนมาก วันนี้เชอเอมขับรถมาเองที่สตูดิโอการถ่ายแบบลงนิตยสารชื่อดัง เชอเอมนั่งแต่งหน้าทำผมในห้องแต่งตัว ก่อนจะถึงเวลาถ่ายแบบอีกหนึ่งชั่วโมง เธอมาที่นี่ยังไม่เห็นวี่แววคนดูแลคนใหม่ของเธอที่น้ำหวานบอก ป่านนี้เกือบหนึ่งชั่วโมง คนคนนั้นยังไม่โผล่มา ซึ่งเธอแอบไม่พอใจที่ทำงานวันแรกก็สายเสียแล้ว ถ้ามีแบบนี้ไม่มีเลยจะดีกว่า ฉันดูแลตัวเองได้ เธอได้แต่บ่นกลนอยู่ในใจ ช่างภาพหนุ่มไฟแรงมากฝีมือ รัวชัตเตอร์ใส่สาวหน้าหวานไม่ยั้ง ร่างบางก็โพสท่าแบบมืออาชีพมากๆเช่นกัน สายตาจิกกล้องแทบจะทำให้คนหลังเลนเคลิ้มไปกับเสน่ห์ของเธอที่มี ช่างภาพหนุ่มพอใจเป็นอย่างมาก จนเมื่อภาพเซตสุดท้ายจบลง เขาแทบจะกระโจนเข้าหาร่างบางแทบทันที ยินดีที่ได้ร่วมงานกับคุณเชอเอมครั้งแรกนะครับ ผมสาธิตนะครับ จะว่าอะไรไหมถ้าผมจะขอเลี้ยงข้าวคุณเชอเอมสักมื้อ ร่างบางดูตกใจไม่น้อยที่จู่ๆก็มีคนเข้าหาเธอแบบไม่ทันตั้งตัว ชายหนุ่มรอลุ้นอย่างมีความหวัง คุมไว้นะคะ แอร์มันเย็น จู่ๆเสื้อโค้ทสีเทาเข้มราคาแพงก็ถูกใครบางคนนำมันมาคลุมร่างบางไว้อย่างเบามือ คุณมาได้ไง ใครล่ะครับคนนี้ เข้ามาในสตูนี้ได้ไง สวัสดีค่ะ ฉันบีม เป็นคนดูแลส่วนตัวของคุณเชอเอม หวังว่าฉันคงเข้ามาได้ใช่ไหมคะ อ๋อ งั้นได้ครับ ไม่มีปัญหา คุณเชอเอมครับ เรื่องทานข้าวว่าอย่างไรบ้างครับ ผมรอคำตอบจากคุณอยู่นะครับ เออ ฉันไม่สะดวกค่ะ สะดวกค่ะ เย็นนี้เลยไหมคะ พอดีคิวคุณเชอเอมว่างพอดี แต่มีข้อแม้ว่าบีมต้องไปด้วย เพราะบีมเป็นคนดูแลคุณเชอเอม จริงเหรอครับคุณบีม ขอบคุณมากนะครับ ที่อนุญาตผมไม่มีปัญหาครับ งั้นเอาเป็นที่โรงแรม เจ อาร์ เค ดีไหมครับ ร้านอาหารอร่อยมาก คุณเชอเอมกับคุณบีมรู้จักใช่ไหมครับ ค่ะ รู้จักค่ะ งั้นหกโมงเย็นเจอกันที่รีสอร์ทบนดาดฟ้านะคะ ณัชชาตอบรับทันที โอเคครับ บีม เล่นอะไร เชอไม่อยากไป อยากไปก็ไปคนเดียวเลยนะ เล่นอะไรคะ เขาเป็นคนชวนคุณนะ ในฐานะคนดูแลส่วนตัว ก็ต้องตามไปด้วยสิ ไม่รู้แหละ เชอไม่ชอบ ไม่อยากไป ไม่ชอบจริงๆใช่ไหม เขาจีบคุณนะ คุณรู้ใช่ไหม รู้ แล้วบีมเปิดทางให้เขาทำไม หรืออยากให้เชอคบกับเขา ไม่ใช่ค่ะ บีมไม่อยากให้เขามายุ่งกับคุณต่างหาก บีมกำลังทำให้เขารู้ว่าไม่ควรมายุ่งกับคุณอีก น้ำเสียงที่จริงจังของเขาทำให้ร่างบางสัมผัสได้ว่าเขาพูดจริง และเธอก็กำลังใจเต้นแรงกับสิ่งที่เขาพูด แล้วเรื่องที่มาเป็นผู้ดูแลส่วนตัวเชอคือยังไง อธิบายมา ร่างบางเปลี่ยนเรื่องคุยและคาดคั้นทันที ย้อนกลับไป สวัสดีค่ะ พี่หวาน โทรมามีอะไรให้บีมช่วยหรือเปล่าคะ คือบีมมีคนที่ไว้ใจให้พี่ได้ไหม พี่กำลังหาคนดูแลเชอเอมอยู่น่ะ พอดีคนเก่าเขาไม่มาทำงานให้พี่แล้ว พี่เลยไม่รู้จะไปหาใครที่ไหนได้ทันน่ะ มีค่ะ คนนี้ไว้ใจได้ทำงานเป็น ดีเลย พี่ขอเบอร์ติดต่อหน่อย ไม่ต้องค่ะ พี่หวานกำลังคุยกับเขาอยู่นี่ไง เฮ้ย จริงดิ ได้เหรอบีม จริงค่ะ บีมเป็นคนดูแลคุณเชอเอมเอง ให้บีมดูแลคุณเชอเหมือนเดิมนะคะ เรื่องมันก็เป็นแบบนี้แหละ บีมอยากดูแลคุณเหมือนเดิมนะคะ อยากอยู่ข้างๆคุณตลอดเวลา แล้วงานคุณล่ะ ไม่มีให้ทำหรือไง มาตามเชอแบบนี้ งานเสียอย่ามาโทษเชอนะ บีมเคลียร์งานที่บริษัทได้ค่ะ บีมจะพยายามจัดสรรเวลาให้ลงตัว งานไม่เสียแน่นอน ขอบคุณนะคะ ที่ไม่ปฏิเสธบีม น้ำเสียงเอ่ยขอบคุณเชอเอมอย่างดีใจ ตอนที่ยี่สิบแปด ประธานเลี้ยง เชอเอมได้ให้สัมภาษณ์กับหนังสือชื่อดังต่อ เมื่อให้สัมภาษณ์เสร็จ เชอเอมก็เข้ามาเปลี่ยนชุดในห้องแต่งตัวที่มีณัชชานั่งคอยอยู่แล้ว ก่อนจะออกห้องไปด้วยกัน ณัชชาพาเชอเอมมายังรีสอร์ทชั้นดาดฟ้าที่นัดกับช่างภาพหนุ่มไว้ พอมาถึงก็เห็นเขานั่งรออยู่ก่อนแล้วด้วยท่าทีที่สบายๆ ขอโทษที่มาช้านะคะ ไม่เป็นไรครับ ผมก็เพิ่งมาถึงก่อนหน้านี้เอง เชิญคุณเชอเอมกับคุณณัชชานั่งครับ สั่งได้ตามสบายเลยนะครับ มื้อนี้ผมเลี้ยงเอง ช่างภาพหนุ่มสร้างมิตรภาพให้สองสาวประทับใจด้วยการจัดเต็มให้อย่างใจป้ำ เชอคะ เชอชอบทานกุ้งกับปูนี่นา งั้นบีมสั่งให้นะคะ เพราะบีมรู้ว่าเชอชอบทานอะไรบ้าง ฉันเอา lobster frittata ราคาประมาณ สามหมื่นเก้าพัน บาท Bombay Butchery ราคาประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น บาท ของหวานขอเป็นช็อกโกแลตพุดดิ้ง ราคาประมาณ สามหมื่นหกพัน บาท อืม อันไหนอีกดีนะ คุณสาธิตสั่งบ้างก็ได้นะคะ บีมคิดไม่ออกละ อ๋อ ครับครับ ผมเอาอันนี้เพิ่มนะ แล้วก็อันนี้ครับ แค่นี้ก่อนครับ ช่างภาพหนุ่มเหงื่อตกไม่น้อยเมื่อเห็นราคาที่ณัชชาสั่งมา แค่สามเมนูขึ้นชื่อของโรงแรมก็ปาไปสองแสนกว่าบาทแล้ว ซึ่งถ้าเขาทำงานก็เป็น สามถึงสี่ เดือนกว่าจะได้เงินจำนวนนี้มา เขาชักสีหน้าไม่พอใจใส่ร่างสูงอย่างมาก แต่ก็พยายามเก็บอาการเอาไว้ คุณบีมนี่สั่งอาหารเก่งนะครับ สั่งซะจนเหมือนชาตินี้จะได้มีโอกาสกินแค่ครั้งเดียว ค่ะ นานๆทีจะมีคนเลี้ยงนี่คะ ก็อยากกินอะไรที่มันไม่มีขายทั่วๆไป หรือคุณสาธิตไม่โอเคคะ จะได้เรียกพนักงานมาใหม่ เปลี่ยนเป็นสั่งอาหารธรรมดาธรรมดามาก็ได้ค่ะ บีมกับคุณเชอกินได้หมดใช่ไหมคะ เชอ ไม่เป็นไรครับ ผมไม่ถือ ผมมีปัญญาจ่าย เรื่องแค่นี้ผมถือว่าเอาบุญ ขอบคุณล่วงหน้านะคะ แต่ฉันไม่ชอบเป็นหนี้บุญคุณใครซะด้วยสิ สงครามน้ำลายสาดใส่กันไม่ยั้งไม่มีใครยอมใคร เชอเอมนั่งอยู่ด้วยความอึดอัด ก็เข้าใจร่างสูงนะว่าห่วงเธอ แต่เธอไม่อยากอยู่ในสถานการณ์แบบนี้จริงๆ หยุดทะเลาะกันได้แล้วค่ะ อาหารมาแล้ว รีบทานกันเถอะ คุณเชอเอมทานนี้นะครับ ผมตักให้ ว้าว น่าทานมาก สมกับราคาเลย ถ้าไม่กินตอนนี้ ชาตินี้คงไม่ได้กินแน่ๆ ใช่ไหมคะ คุณสาธิต ณัชชาพูดขึ้นมาอีก สายตาสาธิตมองณัชชาอย่างเหยียดๆ เขาดูออกระหว่างการกระทำของณัชชาที่มีต่อเชอเอมหญิงสาวที่เขาหมายปอง แต่เขาก็คิดว่าเขาเหนือกว่าณัชชาแน่นอน คนอย่างเชอเอมคงไม่คบกับคนอย่างณัชชาที่ไม่มีอะไรเลยแม้แต่หน้าที่การงาน จะมาสู้ช่างภาพอย่างเขาได้อย่างไร แค่ฐานะทางสังคมเขาก็มีชัยเห็นเห็น คุณเชอเอมครับ วันหลังผมว่าเราไปทานอาหารกันแค่สองต่อสองได้ไหมครับ ผมมีร้านแนะนำเยอะเลย เมื่อทานอาหารเสร็จ ชายหนุ่มถือโอกาสชวนเชอเอมทันที คงไม่ได้มั้งคะ ถ้าสองต่อสอง เกรงว่าจะทำให้คุณเชอเอมเสียหาย ถ้าไปกับผู้ชายสองต่อสอง บีมว่ามันไม่โอเคเลยจริงๆค่ะ ผมถามคุณเชอเอมนะครับ ผมยังไม่ได้ถามความเห็นจากคุณนะ คุณบีม ดูท่าทางคุณบีมจะกันท่าผมกับคุณเชอเอมมากนะครับ ไม่ทราบว่าคุณบีมคิดอะไรกับคุณเชอเอมหรือเปล่า ผมก็แค่อยากถามคุณตรงๆ ถ้าคุณถามมาตรงๆ ฉันก็ขอตอบตรงๆละกัน ว่าฉันรักคุณเชอเอม และอยากดูแลคุณเชอเอมตลอดไป ฉันพูดแบบนี้หวังว่าคุณสาธิตคงเข้าใจนะคะ คุณเชอเอมเป็นคนมีชื่อเสียงจะมาคบกับคุณมันก็ดูแปลกๆนะครับ ถ้าคุณบีมรักคุณเชอเอมจริง ควรปล่อยให้คุณเชอเอมเจอคนที่ดีกว่า มีอนาคตที่ดีกว่า และสามารถดูแลเขาได้ดีกว่าลูกจ้างอย่างคุณนะครับ แบบไหนเหรอคะ ที่คุณสาธิตเรียกว่าดี อย่างน้อยก็ผู้ชายแบบผมไงครับ ที่สามารถดูแลคุณเชอเอมได้ดีกว่าคุณ แค่วันนี้ก็เห็นเห็นกันอยู่ ราคาอาหารมื้อนี้เกือบสองแสน คุณบีมมีปัญญาจ่ายไหมล่ะครับ ถ้าคุณไม่ขอตามมาด้วย คุณจะมีปัญญาทานอาหารหรูๆแบบนี้เหรอครับ ฉันว่าเรากลับกันเถอะค่ะ อยากพักแล้ว น้องครับ เช็คบิลครับ สาธิตเรียกพนักงานบริการให้เช็คบิลอาหาร ก่อนเขาจะหยิบบัตรเครดิตออกมา สองถึงสาม ใบ เสียเงินไม่ว่าแต่เสียหน้าไม่ได้ ชายหนุ่มคิดแบบนั้น ก่อนเขาจะยิ้มเยาะให้ร่างสูงที่ทำหน้าไม่สบอารมณ์อยู่ เออ คุณลูกค้าครับ อาหารโต๊ะนี้ท่านประธานเป็นคนจัดการให้แล้วนะครับ ท่านบอกว่ามื้อนี้สำหรับเลี้ยงต้อนรับแขกของท่านครับ ประธานอะไร ผิดโต๊ะหรือเปล่าครับ ไม่ผิดหรอกครับ ท่านประธาน เจ อาร์ เค Group ก็นั่งอยู่ที่นี่ไงครับ พนักงานบริการผายมือไปยังณัชชาที่นั่งกอดอกอยู่ สาธิตมีอาการตกใจมาก แต่ก็พยายามเรียกสติตัวเองกลับมา มื้อนี้เป็นเกียรติมากนะคะ ที่ได้ต้อนรับแขกอย่างคุณสาธิต และยินดีที่ได้รู้จักนะคะ ที่มาใช้บริการทางโรงแรมเรา บีมถือว่าบีมเลี้ยงกับการที่เราได้รู้จักกันนะคะ เอ่อ ครับ งั้นบีมขอพาตัวแฟน เอ้ย คุณเชอเอมกลับไปพักผ่อนก่อนนะคะ ทำงานมาทั้งวัน คงจะเหนื่อยน่าดู ลานะคะ ไปค่ะ ที่รัก ณัชชาโอบเอวเชอเอมเดินออกไปทิ้งให้สาธิตช่างภาพหนุ่มยืนงงงันกับสิ่งที่ได้รู้ น้องๆ ผู้หญิงคนเมื่อกี้คือประธานบริษัท เจ อาร์ เค Group เหรอ ใช่แล้วครับ คุณณัชชาจงวิรัตกุล ลูกสาวคนเดียวของท่านประธานธนงศักดิ์และคุณหญิงมินตา แล้วคุณดาราสาวคนนั้นก็คือคนที่ท่านประธานประกาศออกสื่อว่ากำลังคบกันอยู่ครับ น่าจะเป็นคนนี้แหละครับ ที่จะมาเป็นนายหญิงใหญ่แห่ง เจ อาร์ เค Group คนต่อไป คุณผู้ชายมีอะไรหรือเปล่าครับ อ๋อ ไม่ไม่ละครับ ขอบคุณมากครับ สาธิตรีบเดินออกไปทันที เขาเสียหน้าไม่พอ ยังอายจนไม่รู้จะไปเจอหน้าใครได้อีก พนักงานชายบริการเผยยิ้มแสยะไล่หลังชายหนุ่มที่เดินออกไป เล่นกับใครไม่เล่น มาเล่นกับนายใหญ่ของพวกเรา ยิ่งมายุ่งกับผู้หญิงคนรักของนายใหญ่แล้วคิดผิดจริงๆ นิสัยไม่ดี ไปแกล้งเขาแบบนั้นทำไม น่าสงสารออก บีมแกล้งที่ไหนคะ บีมไม่ได้ให้เขาจ่ายสักบาท บีมสิ ต้องโดนหักค่าน้ำ ค่าขนม ค่าข้าว บีมคงต้องขอข้าวคุณกินทั้งเดือนเลยนะ แต่บีมรู้นะว่าคุณก็ชอบที่นายนั่นโดนบีมแกล้งใช่ไหมะ ไม่ต้องมาพูดเลย กลับคอนโดก่อน แล้วเรามีเรื่องที่ต้องเคลียร์กัน ณัชชายิ้มแย่ๆก็พอจะรู้ตัวแหละว่าจะโดนเรื่องอะไรบ้าง ณัชชาทำงานสองอย่างไปพร้อมๆกันได้เกือบสองอาทิตย์แล้ว แล้วงานทั้งสองนั้นก็ออกมาดีไม่มีผิดพลาด วันไหนที่เชอเอมมีงาน เธอก็ทำหน้าที่ไปรับไปส่ง และดูแลเชอเอมเหมือนเป็นผู้ดูแลส่วนตัว และใช้เวลากลางคืนเคลียร์งานเอกสารของบริษัท บางวันก็ได้นอนเกือบเช้า หรือบางวันก็แทบจะไม่ได้นอนเลย แต่นั่นคือสิ่งที่ณัชชาเลือกเอง ณ เจ อาร์ เค Group ณัชชาขับรถหรูของเชอเอมมาจอดที่หน้าบริษัทตามคำสั่งของเชอเอม ซึ่งณัชชาก็ทำหน้าสงสัยว่าร่างบางมาที่นี่ทำไม คุณเชอมาที่นี่ทำไมเหรอคะ มีธุระกับคุณมินตาค่ะ กับแม่เหรอ แล้วทำไมบีมไม่รู้ล่ะ แล้วทำไมต้องรู้ล่ะคะ อยากรู้ก็ไปถามคุณแม่เองละกัน ร่างบางพูดเสร็จก็เดินเข้าไปด้านในบริษัททันที เมื่อทั้งสองเข้ามายังโถงรับแขก พนักงานทั้งหลายที่เห็นเจ้านายของตนวิ่งตามหลังดาราสาว ก็ต่างพากันมองด้วยความประหลาดใจ ก่อนจะรีบโค้งคำนับและยกมือไหว้ณัชชาตลอดทาง ณัชชาได้แต่ยิ้มแย่ๆใส่พนักงานชายหญิงที่เดินผ่าน ลูกน้องเห็นเสียการปกครองหมด เอาวะ ยังไงก็ว่าที่เมียในอนาคต สวัสดีค่ะคุณน้า ดีจ้าหนูเชอเอม มามา มานั่งก่อน เอ้า ท่านประธาน มาที่นี่ทำไมคะ มินตาเอ่ยแซวณชาทันที ก็ใช่นะสิ ช่วงนี้เจ้าตัวไม่ค่อยเข้ามาทำงานที่บริษัท แต่กลับให้นลินหลานสาวตนหอบแฟ้มงานกลับไปให้ที่คอนโดแทน แม่อะ แม่นัดคุณเชอเอมทำไมบีมไม่รู้ แล้วนัดคุณเชอมีธุระอะไรกันคะ แม่นัดหนูเชอเอมมาทานข้าว และก็คิดถึงอยากคุยด้วยเท่านั้น บีมมีอะไรไปทำก็ไปทำปะ ได้ข่าวว่างานท่วมหัวแล้วนี่ เรื่องงานบีมจัดการได้นะแม่ แล้วทำไมอะ บีมอยู่ด้วยไม่ได้เหรอ บีมก็ทำหน้าที่อยู่ณตอนนี้ บีมเป็นคนดูแลคุณเชอนะ บีม หนูเชอเอมเป็นแขกของแม่ บีมจะอยู่ที่ห้องแม่รอ หรือจะอยู่ที่ห้องของบีมรอก็ได้ แม่ขอเวลาหนูเชอเอมสองชั่วโมง แม่อะ ใจร้าย อย่ามาเป็นน้องบีมสามขวบต่อหน้าหนูเชอเอมสิ ไม่อายเหรอคะ <laughs> ป่ะ หนูเชอเอม เราไปหาที่นั่งคุยกันเพลินๆดีกว่า ปล่อยให้เด็กมันงอแงอยู่ที่นี่แหละ ค่ะ คุณน้า บีมอยู่ที่นี่รอเชอนะคะ ร่างบางบอกร่างสูง ที่ร้านอาหารในโรงแรม เจ อาร์ เค Hotel มินตานายหญิงใหญ่ผู้น่าเกรงขามของ เจ อาร์ เค Group ตอนนี้นั่งเมาส์และหัวเราะอยู่กับดาราสาวหน้าหวาน หรือว่าที่ลูกสะใภ้ของเธอนั่นเอง เจ้าบีมนี่นะ ยังง้อหนูเชอเอมไม่สำเร็จ เชื่อจริงๆเลยว่าหนูเชอเอมใจแข็ง หรือว่าเจ้าบีมมันไม่มีความสามารถ น่าจะเป็นที่หนูมั้งคะที่ใจแข็ง ความจริงก็หายโกรธนานแล้วค่ะ แต่แค่อยากดูว่าบีมจะมีความอดทนกับเอมได้มากแค่ไหน เพราะวันหนึ่งเราต่างต้องทำหน้าที่ของตนเอง อาชีพเราทั้งสองหลีกเลี่ยงคนอื่นที่ต้องพบเจอไม่ได้ค่ะ หากเราทั้งสองไม่มีความมั่นคงต่อกันมากพอ มันก็คงจะจบไม่สวยใช่ไหมล่ะคะคุณน้า น้าชอบที่หนูมีมุมมองคิดแบบนี้นะ น้าเชื่อว่าเจ้าบีมจะเรียนรู้การใช้ชีวิตคู่ และการทำงานไปได้พร้อมๆกัน หนูเชอเอมเรียกน้าว่าแม่จะได้ไหม แม่อยากให้หนูเชอเอมเป็นลูกสะใภ้แม่คนเดียวเท่านั้นนะ แม่ไม่ยอมให้เป็นคนอื่นไปได้แน่นอน ค่ะ คุณแม่ ขอบคุณที่เมตตาและเอ็นดูเอ็มนะคะ และหนูขอโทษที่ทำให้ลูกสาวคุณแม่ต้องลำบาก แม่เข้าใจจ้ะ ดีซะอีก ที่มันจะทำให้ลูกทั้งสองเรียนรู้การใช้ชีวิตกันไปแบบนี้ และแม่ก็เชื่อว่าเจ้าบีมมันรักหนูมากจริงๆ ค่ะ เอมก็รักบีมไม่น้อยไปกว่าที่บีมรักเอมเลยค่ะ